สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับสำหรับข่าวใหม่สดตรงทุกวันในช่อง NSP 198 สำหรับข่าวดีในวันนี้นะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ติดตามผลงานของศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ กับข่าวดีล่าสุดกับคิวงานของ3หนุ่มจากยุ้งข้าวนะครับ และยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะเหลืออีก 2 วันนะครับ กับงานใหญ่ที่จะจัดขึ้นในประเพณีลอยกระทงณวัดสามง่าม แขวงคู่ฝั่งเหนือ เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครนะครับ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ และจะมีศิลปินหลายท่านไปในงานนี้นะครับนำโดยศิลปินรุ่นใหญ่คุณเสรีรุ่งสว่างนะครับ น้องซันวงศธรน้องไรอันกาดบัณฑิต และน้องลีโออาทิตย์นะครับ3ศิลปินจากยุ้งข้าวที่จะไปมอบความสุขทางด้านเสียงเพลงให้กับ FC แฟนคลับในวันนั้นนะครับ เริ่มในเวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และเรื่องการเวลาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับนิดหน่อยนะครับ เพราะจะมีศิลปินหลายท่านไปในงานนี้นะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ติดตามผลงานของศิลปินท่านใดอยู่ จะต้องไม่พลาดไปร่วมกันลอยกระทงและชมคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ และน้องลีโอ ยังบอกใน Facebook อีกด้วยว่า 27 พฤศจิกายนนี้ เจอกันครับ วัดสามง่ามนะครับ รอมาลัยอยู่นะ #มาลัย #ลอยกระทง และนี่ก็คือเรื่องราวกับคิวงานใหญ่ของ3หนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นน้องซัน น้องไรอันและน้องลีโอนะครับ และคุณผู้ชมอาจจะได้ชมได้ฟังเพลงใหม่ล่าสุดของหนุ่มๆอีกด้วยนะครับสำหรับน้องซันก็จะเป็นเพลงน้ำท่วมหลังเป็ด น้องไรอันก็จะเป็นเพลงรวยๆปังๆ น้องลีโอก็จะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดก็คือเพลงมาลัยนะครับ คือเรื่องราวข่าวสารที่ทางช่องของเรานำมาอัปเดตล่าสุด หากไม่อยากพลาดข่าวที่สดตรงทุกวันติดตามได้ใน NSP 198 นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ